สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ ที่ไหนเอ่ย ทุกคนพอจะเดาออกไหมคะ เห็นตึกสีเหลืองๆ ร้านค้าที่ประดับตกแต่งไปด้วยโคมไฟสีสันสดใสแบบนี้ เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากฮอยอันประเทศเวียดนามค่ะ ฮอยอันเป็นเมืองเก่าที่น่ารักมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ใครที่อยากพักผ่อนใช้ชีวิตแบบ slow life ฮอยอันถือว่าตอบโจทย์มาก ๆ ที่นี่จะมีคาเฟ่ที่ตกแต่งกิ๊บเก๋ให้เราได้นั่งชิล หรือว่าสตรีทฟู้ดให้เราได้ลองชิมความแปลกใหม่ของรสชาติ มุมถ่ายรูปที่เราต้องกดชัตเตอร์กันแบบรัว ๆ กันเลยทีเดียว ทริปนี้เราก็จะมาใช้ชีวิต slow life ที่ฮอยอัน สาม วัน สาม คืนกันไปเลย เดี๋ยวไปดูความสวยงามของเมืองเก่าฮอยอันกันแบบเต็ม ๆ กันเลยค่ะ ตามร้านค้าต่างๆของที่นี่เราสามารถใช้จ่ายเป็นสกุลเงินดอง เงินบาท แล้วก็เงินดอลลาร์ได้เลยนะคะ แต่อัตราแลกเปลี่ยนก็อาจจะถูกกว่าที่เราแลกมาจากธนาคารนิดหน่อยค่ะ พ่อค้าแม่ค้าบางคนพูดภาษาไทยได้ด้วยนะคะ และส่วนมากก็จะเรียกลูกค้าเป็นภาษาไทยดูแล้วน่ารักดีค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าคนไทยมาเที่ยวเวียดนามกันเยอะค่ะ ตอนนี้เราก็จะเดินกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ลองชิมสตรีทฟู้ดกันไปด้วยเลยค่ะ
Can I can I can I have it in there?
À,
Hot one.
hot, ok ok hot one.
Put it down.
Ok ok, nó cho nó cái nữa.
I need the hot.
Vô.
How much is it?
À, mười đồng, mười đồng.
One dollar.
Con, mai đi con.
มันฝรั่งแบบหวานหวานอ่ะ
แล้วมันเป็นไง มันกินได้ไหม
มันแบบ มันไม่ใช่แนวของฉันอะ
มันไม่ใช่แนวเธอ
แต่มันแต่มันก็กินได้ไม่ได้ว่าแบบ
มันก็กินได้แต่มันไม่ใช่แนว
ใช่
Con đang con ơi, con năm ngàn cái cô Lan đậu xanh dừa nướng ngon con.
เดี๋ยวจ่ายตังค์
มันคือมัน
Cô Lan đậu xanh dừa con, năm ngàn.
โอเค
แปลกๆดิ
โอเค เดี๋ยวจ่ายตังค์โอ้ยนี่ นี่ผูกเชือกติดขาใส่กันไว้ นี่คือสะพานญี่ปุ่น จุดไฮไลท์ของฮอยอัน
และนี่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ห้ามพลาดก็คือการล่องเรือในแม่น้ำทูโบน ที่ประดับตกแต่งไปด้วยโคมไฟหลากสีสัน และการลอยกระทงกระดาษ อัตราค่าบริการก็จะอยู่ที่ สามร้อย บาท แต่ถ้าเกินกว่านี้ก็อย่าลืมต่อราคากันดูนะคะ แต่ที่ว่ามาทั้งหมดทั้งมวลเราไม่ทำค่ะ เพราะน้องเนยบอกว่าไปหาอะไรกินกันดีกว่า แล้วเราก็เดินมาเจอสิ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่านางจะว่ายังไง
เป็นไง <laughs> อธิบายไม่ถูกเลย ความอร่อยแบบ
มันเป็นรสชาติที่อร่อย
อร่อย
แต่
เธอต้องคนก่อนเปล่า คนให้มัน เนี่ย ชิลลี่ให้มันแตกๆกันอะ
อร่อยแบบแปลก
อร่อยแบบ เพราะมันเป็นอาหารที่เราไม่เคยลองกินไง
ๆมันคือกุ้งแห้งปะ
อ้าวเหรอ
ใช่คือกุ้งแห้ง
ลองชิมกัน อืม
อร่อยไหม
ก็
ก็แปลกๆปะอร่อยแต่แปลก
ก็โอเคนะอร่อยนะ อืม อร่อย แต่รสชาติก็แปลกใหม่ดี แต่ก็อร่อยนะ ถือว่าโอเคใช้ได้
หลังจากได้ลองของแปลกใหม่ไปอย่างละนิดอย่างละหน่อย ก็ไม่อิ่มค่ะ แล้วก็เลยปิดท้ายค่ำคืนนี้ด้วยนี่ค่ะ เป็นปลาหมึกและกุ้งย่างเนยที่โรยด้วยหัวหอมและต้นหอมแบบจุกๆ แต่ก็ถือว่าผ่านค่ะเช้าของอีกวันที่เรียกได้ว่าสภาพอากาศมันบังคับให้เราต้องใช้ชีวิตแบบ slow life ของจริงค่ะ หลังจากทานอาหารเช้าของโรงแรมเสร็จแล้วเราก็กลับไปนอนรอที่ห้องพักค่ะ รอว่าฝนมันจะหยุดตกเมื่อไหร่ แต่มันก็ไม่ยอมหยุดค่ะ ก็เลยต้องนี่แหละค่ะ ซื้อร่มแล้วก็เดินออกมาเพราะด้วยความหิวค่ะ นอกจากจะซื้อร่มแล้วก็ยังต้องซื้อรองเท้าแตะใหม่ค่ะ เพราะเดินไปเดินมารองเท้าเปียกค่ะอันนี้ก็เดินมาเจอสิ่งนี้เลยค่ะ อย่างแรกเลย ด้วยความที่เมื่อวานเนี้ยเราเดินผ่านไปผ่านมาหลายรอบมาก ก็อยากจะลองชิมนะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้ลอง เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเจ้าสิ่งนี้รสชาติจะเป็นอย่างไร
มันมีไส้ไหม
ๆ mango ตรงไหนวะ
เออ mango
มันคือถั่ว
อ๋อเหรอ
คล้ายๆขนมปอเปี๊ยะบ้านเราอะใช่ปะขนมอะไรที่เป็นถั่วหวานๆข้างในอะ
เออเหรอเขาบอกแมง
แล้วข้างในก็เป็น
mango cake อะอืม
ไม่ใช่ mango มันเป็นรสชาติของ mango เลยแต่แป้งเยอะมากอะแม่แม่มามา
อืม
แป้งมันคล้ายๆฟูจิ
สรุปเป็นไง
ไม่ผ่าน
<laughs> ไม่ผ่าน ดีนะซื้อมาชิ้นเดียว มะม่วงอยากกินมะม่วงจังเลย
ฮัลโหล
<laughs> ใช่
และนี่ก็คือจุดมุ่งหมายของเราในวันนี้ค่ะ สังเกตต้นไม้นะคะ ก็จะเห็นว่าลมแรงมากๆเลยวันนี้ ร้านนี้นะคะชื่อว่าร้าน Glory Morning นะคะ อาหารก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ สั่งกันมาแบบเยอะมากๆเลยเพราะว่าหิว หิวค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ก้มหน้าก้มตากิน ลืมรีวิวค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง แต่ทั้งหมดทั้งมวลคืออร่อยค่ะ ในขณะที่กำลังก้มหน้าก้มตากินกันอย่างอร็ดอร่อยค่ะ แล้วก็เหตุไม่คาดคิดค่ะ รถเข็นด้านหลังนี้ก็ล้มลงมาโครมเลยค่ะ ด้วยความที่ลมมันแรงจริงๆค่ะวันนี้ ทุกคนก็มาช่วยกันเก็บนะคะ ดูแบบเออน่ารักมาก เราก็ได้ช่วยเขาไปเป็นเงินค่ะ ประมาณ สี่สิบ ดอลลาร์ ก็อย่างน้อยก็ได้ช่วยเขานิดๆหน่อยๆค่ะ หลังจากทานอาหารอิ่มแล้วเราก็มาใช้ชีวิต slow life ของเราต่อค่ะ ด้วยการเดินตากฝนค่ะ เดินตากฝนไปเรื่อยๆ ก็ชมนั่นชมนี่ แต่หลังจากนั้นก็ไม่ไหวแล้วค่ะ ทั้งหนาวทั้งเปียก ก็ซื้อขนมค่ะ พวกขนมมันฝรั่งที่รสชาติแปลกๆใหม่ๆ เอากลับไปกินที่โรงแรมค่ะ
อันนี้ไงบาร์บีคิว pork rib
นี่นี่เอานี้ไปด้วยนี่นี่ lobster เนี่ย นี่นี่นี่หมูเพาะ pork chop pork chop
นี่เหรอ
อืม เฮ้ยไข่เค็มก็ดีนะ
เธอใจเย็นเนาะ
นั่นไข่เค็มไข่เค็ม เออ มันนิดเดียวเองมัน เอ๊ะ มันน้อย เข้ามาดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง
และนี่ก็เป็นวันสุดท้ายของเราค่ะ ถึงแม้ว่าฟ้าจะครึ้มๆฝนตกบ้างเป็นบางช่วง ลมแรงเหมือนเดิมค่ะ แต่ก็ต้องออกมาค่ะ เพื่อที่จะทำกิจกรรมของเราให้หมดค่ะ และนี่ก็คือกิจกรรมแรกในวันสุดท้ายของเราค่ะ ก็คือการนั่งเรือกระด้ง ที่ใครมาฮอยอันก็ไม่ควรพลาดสิ่งนี้
โอ้ยกว่าจะได้รูปแต่ละรูป
อัตราค่าบริการ หนึ่งแสนดองต่อคนค่ะ แต่เราดันมาเจอเจ้าที่ไม่ดีค่ะโดนกันไปคนละสามแสน
ฉันกดรัวๆนะ
แต่เราก็ต่อนะคะ บอกว่าที่รู้มาแค่คนละหนึ่งแสนเองนะ แต่ก็คุยกันอยู่นานค่ะ จบที่คนละแสนห้า
ส่วน
ใครที่กำลังจะไปนะคะ ถ้าเจอแบบนี้บอกให้คนขับรถเปลี่ยนที่เลยค่ะ เพราะว่ามันมีหลายเจ้านะคะ ไม่ใช่แค่เจ้าเดียว แต่ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของเราค่ะ ที่เราไม่รู้แล้วก็ไม่ได้ศึกษามาก่อนเลย สิ่งที่อยากจะให้เครดิตสำหรับคนเวียดนามเลยนะคะ ก็คือการบริการค่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณซื้อทัวร์คุณจ่ายเงินให้เขาแล้ว เขาบริการคุณแบบที่ไม่ใช่พระเจ้านะคะ แต่ว่าคุณคือคนสำคัญของเขาเลยจริงๆ เมื่อเราจ่ายเงินไปแล้ว เขาจะให้บริการเราแบบว่าคุ้มค่าเงินที่เสียไปมากๆเลยค่ะ หลังจากสนุกสนานจากการนั่งเรือกระด้งนะคะ เราก็นี่เลยค่ะ กิจกรรมที่สองของเราในวันนี้ก็คือ การนั่งสามล้อซิโครนี่เองค่ะ การนั่งสามล้อซิโครชมเมือง ก็อย่างที่เห็นค่ะ ฝนตกเรื่อยๆเลยตลอดทาง
นรมนก็จะสู้ชีวิตนิดหนึ่ง
ตกๆหยุดๆค่ะแล้วคนสามล้อก็คือบริการดีมากค่ะ
นั่งสำล้อ
เวลาที่ฝนตกเขาก็จะ
ท่ามกลางสายฝน
เลื่อนไอ้
ปี๊บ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 
หลังคาเนี่ยนะคะ มาปิดแล้วก็เอาผ้ามาคลุมตรงหน้าเราก็จะเห็นเป็นแค่เนี้ยค่ะ
เออ
เป็นช่องเล็กๆไว้แค่เนี้ย พอฝนหยุดเขาก็จะจอดแล้วเอาทุกอย่างออกให้เราได้ชมวิวแบบเต็มๆค่ะ
หนาวแล้วตอนเนี้ย
แล้วก็นี่ค่ะ ตั้งใจว่าจะมาแก้หนาวด้วยการหากาแฟร้อนๆดื่มนะคะ อันนี้เราก็สั่งเป็นกาแฟ ไข่ค่ะ ที่เป็นฟองโฟมนี่คือไข่นะคะ แต่รสชาตินี่ค่อนข้างจะอธิบายยากอยู่เหมือนกันนะคะ
ก็ได้อยู่นะ มันหวานหวานมันมัน ได้อยู่นะ
ไม่กินไข่ปะ
อืม
ไม่กินไข่ไหม
ไม่มีกลิ่นไข่เลยแต่ว่า มันกาแฟมันไม่ร้อน <laughs> เพราะเดี๋ยวไข่สุกวะเปล่า
เออ
ไม่รู้อะ
และในคืนสุดท้ายของเราในฮอยอันนะคะ เราก็ตั้งใจว่าจะชิมสตรีทฟู้ดให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ เราก็พยายามที่จะเลือกให้มันเป็นร้านที่ดู local มากที่สุดนะคะ ให้มันดูเป็นร้านที่คนพื้นที่เขากินกันนะคะ ที่ไม่ใช่สำหรับนักท่องเที่ยวจะได้รู้รสชาติที่แท้จริงของมัน
Spicy. Chili.
Yes. How much?
Thirty.
Thirty? เราต้องกินข้างบนบนเพราะข้างล่างอ่ะมีแต่ผัก มันเป็นยังไง หืม <laughs> อืมรสชาติอธิบายไม่ถูกอืม
เหมือนซาลาเปาไส้หมู
เอ้า
กลิ่นแบบนั้นเลย
ซาลาเปาไส้หมู
เออกลิ่นแบบนั้นเลยอ่ะแบบซาลาเปาไส้หมู
นะ มันเหมือนเขามีซอสมาให้นะเองกินยังไม่ถึงซอสป่ะ
ก็คือซาลาเปาไส้
<laughs>
แต่แค่จะแบบ ขนมปังอาจจะแบบอันนี้หน่อย
แข็ง
ใช่แต่รสชาติกลิ่นกลิ่นเข้าไปอ่ะคือซาลาเปาไส้หมู
อืม อืม
แล้วก็ไปต่อกันเลยค่ะ เราก็เดินมาเจอสิ่งนี้เป็นหมูย่างตะไคร้นะคะ ปกติเขาจะกินกันกับแผ่นแป้งแล้วก็มีผักนะคะ แต่ว่าเราจะไม่กินแบบเป็นชุดค่ะ เราก็สั่งแค่หมูมาชิมสองไม้เท่านั้นเอง เพราะว่ากลัวจะอิ่มซะก่อน กลัวจะไปไม่ถึงไหนค่ะ คืนนี้เราต้องลองอีกหลายอย่างค่ะ กินอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็พอ
อย่าไปกินลวดมันเข้าไปนะเธอ
ไม่มีด้วย
อ๋อเขาเอาออกแล้วใช่ไหม หมูปิ้ง
อร่อย
เออเดี๋ยวอร่อยนะ แต่มันมีแบบ กลิ่นตะไคร้ด้วยนะเธอ
แต่ไม่ได้แรง
เออฉันได้กลิ่นตะไคร้
อืมอร่อย
หมูปิ้งตะไคร้
ถ้ามีข้าวเหนียวนะ
อร่อย เออ
เขากินกับแป้ง
อืม แต่เราต้องไปกินอีกหลายอย่าง
นะไป
แล้วก็นี่ค่ะ อาหารปิ้งย่างรถเข็น เราก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้เขาทำไว้สำหรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะหรือเปล่านะคะ ไม่ทราบว่าคนพื้นที่เขากินกันไหม เราเคยกินไอ้หนวดปลาหมึกยักษ์นี่นะคะที่ดานัง แต่ก็รู้สึกไม่ค่อยถูกปากค่ะ เพราะว่ามันจืดๆแล้วเขากินกับซอสพริก วันนี้ก็เลยขอลองเป็นกุ้งย่างค่ะ สั่งแค่ตัวเดียวรู้สึกว่าเกรงใจแม่ค้าอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ไม่อยากจะลองหลายอย่าง เขาก็แนะนำเรื่อยๆนะคะ เอาอันนี้ไหม เอานู้นไหม เอานั้นไหม แต่ว่าก็คืออยากไปลองอย่างอื่นมากกว่า คิดว่าทั้งหมดนี้ก็น่าจะรสชาติเดียวกัน
คือฉันมองอะไรไม่ได้เลยที่เนี่ย
ทำไม
คือจะให้ซื้ออย่างเดียวเลย
นี่เอานี้ไหมนี่นก
ไม่เอาจะกลัว
กบ นี่หมูสามชั้นนี่น่ากินนะเนี่ย อยากกินอะไรร้อนๆแบบซุปๆอ่ะแบบ ยังไม่ได้กินเฝอเลยเนี่ย คุณป้าก็แกะให้ด้วยนะจ๊ะ Good yeah <laughs> แซ่บ
ไม่มีรสชาติอะไรเลย
ไม่มีรสชาติอะไรเลยจริงๆ
จืดมาก
จืดมากทั้งๆที่เขาก็ทาซอสเนาะ โอเค Let's go.
แล้วก็นี่ค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่เลย พิซซ่าเวียดนาม อันนี้เราเล็งมาตั้งแต่วันที่มาแล้วนะคะ เพราะว่าแต่ละร้านก็คือจะใส่ beef ก็คือเนื้อนั่นเอง แต่เราเป็นคนที่ไม่กินเนื้อก็เลยหาร้านที่มันใส่อย่างอื่น แล้วก็มาเจอร้านนี้ค่ะ อันนี้เขาใส่ไก่ให้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะว่ามันจะสมคำล่ำลือไหม เพราะว่าดูจากรีวิวมานะคะ เขาว่ามันอร่อยมากๆ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าสำหรับเรามันจะใช่ไหม
ยืนกินพิซซ่าเวียดนามท่ามกลางสายฝน อืม
อร่อย
เฮ้ย
อร่อย
แต่อร่อยใช่ไหม
เหมือนมีความแบบเป็น มีถั่วอยู่ข้างในแล้วก็มีกลิ่นหอมนิดๆแต่ไม่ได้แรงสำหรับคนที่ไม่ชอบ แล้วก็
อืม
มีความกรุบกรอบข้างนอก
อือหือ
อร่อย
อือหือ
แล้วก็มีไก่อยู่ข้างในนะ
อือหือ <laughs> สรุปโอเคใช่ไหม
อร่อย
เดี๋ยวชิมมั่ง ไม่รู้อะไม่ใช่รสชาติที่คิดไว้เฉยๆแต่มันก็โอเคแหละ คือรสชาติก็โอเคแต่มันไม่ใช่เหมือนที่คิดไว้
มันเป็น เอาง่ายๆมันไม่ควรเรียกว่าพิซซ่า
เหมือนลาบไก่อยู่ข้างใน เออ เหมือนลาบไก่แต่มันไม่เผ็ด
ใช่
<laughs> รสชาติคือลาบไก่อ่ะ อืม
Banana and coconut and the peanut.
โอ้
Áo khon.
ยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างเลยล่ะค่ะที่อยากจะลองชิม แต่ก็ไม่สามารถที่จะลองมันได้ทั้งหมดค่ะ ก็เลยต้องขอผ่านค่ะ สำหรับคืนนี้ขอปิดท้ายด้วยร้านนี้ค่ะ มันเป็นศูนย์อาหารที่มีเมนูให้เราได้เลือกหลากหลาย การสั่งอาหารเราก็สแกน คิว อาร์ Code และสั่งจากในมือถือของเราได้เลย อาหารที่เราสั่งก็เป็นชุดซีฟู้ดปิ้งย่างค่ะ รสชาติถือว่าดีทีเดียวเลย มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วย ถึงแม้รสชาติจะไม่จัดจ้านเหมือนของไทยเรา แต่ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ
อร่อยทุกอย่างอ่ะเธอ
ไม่มีรสชาติเลย ก็คือรสชาติ
<laughs> นี่น้ำจิ้มอยู่นี่
อ๋อเหรอ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
มันคือรสชาติหอย
อันนี้เสียดายมากๆค่ะ เพราะเราตั้งใจไว้แล้วว่าจะใส่ชุดอ่าวใหญ่เพื่อที่จะมาถ่ายรูปกับโคมไฟแบบนี้นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะมาเราเปลี่ยนชุดไปแล้ว เพราะว่าหนาวมากๆค่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายค่ะ สำหรับค่ำคืนนี้เราก็ขอจบทริปเวียดนามแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ